สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกชพรพรรณ สุทธิหิรัญพงศ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของคำพ้องนะคะ ทีนี้มาดูวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนะคะ สะกดคำนะคะ แล้วก็บอกความหมายของคำในบริบทต่างๆได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะมีเกมนะคะให้นักเรียนเล่นเข้าสู่บทเรียนประมาณ 10 ข้อ แล้วก็ต่อด้วยเนื้อหาของเรื่องของคำพ้องนะคะ เรื่องของคำพ้องนั้นไม่ยากเลยนะคะเด็กๆไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมในวิชาภาษาไทยนะครับ เกมที่มีชื่อว่าเขียนตามคำบอกนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ น้องๆ พร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่1นะครับผมจงเขียนคำว่า กรรมกร หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่ กรรมกร ข้อที่2จงเขียนคำว่าธนบัตร หมดเวลาสำหรับข้อที่2นะครับเฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่3จงเขียนคำว่าบุคลิก หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่4จงเขียนคำว่าปลอด เฉลยข้อที่4ก็คือกอไก่ปรอด ข้อที่5จงเขียนคำว่าพละศึกษา หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่6จงเขียนคำว่ามลพิษ หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่7จงเขียนคำว่าวัชพืช หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่8จงเขียนคำว่าสามเณร หมดเวลาสำหรับข้อที่ 8 นะครับ เฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่ 9 จงเขียนคำว่าธัญพืช หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อคอควาย ข้อสุดท้ายนะครับผม จงเขียนคำว่าองครักษ์ หมดเวลานะครับผม เฉลยข้อที่ 10 ก็คือขอไข่องครักษ์เขียนแบบนี้นะครับ จบไป สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมในวิชาภาษา
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเขียนตามคำบอก 10 ข้อนะคะ ได้กี่ข้อกันเอ่ยใครได้ 10 ข้อคะ ตอบปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากนะคะ ใครได้ 9 ข้อคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ 8 ข้อค่ะ สุดยอดนะคะ ใครได้ 7 ข้อมั่งเอ่ย เก่งมากค่ะ 6 ข้อละคะ เยี่ยมเหมือนกันค่ะ ใครได้ 5 ข้อคะ สุดยอดเช่นกันนะคะถ้าใครได้ต่ำกว่า 5 ลงไปนะคะ ก็ไปฝึกฝนตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะมีเกมเกี่ยวกับภาษาไทยมาให้นักเรียนได้ฝึกลองทำกันนะคะทีนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำพ้องนะคะคำพ้องไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
คำพ้อง คำว่าพ้องตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2555 หมายถึง เหมือนกัน คำพ้องในภาษาไทยแบ่งออกเป็น 3 ชนิด คือคำพ้องเสียง คำพ้องรูป คำพ้องความ คำพ้องเสียง ซ่อม ซ่อม ขัน ขัน นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ซ่อมและซ่อม ออกเสียงเหมือนกัน แต่มีความหมายที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับคำว่าขันและขัน ฉะนั้นคำพ้องเสียงจึงหมายถึงคำที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนแตกต่างกัน และมีความหมายแตกต่างกัน ตัวอย่าง สภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลระดับชาติเพื่อมนุษยธรรม ชาติคำแรกหมายถึงสีแดง ชาติคำที่สองหมายถึงประเทศ ทั้งสองคำออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกัน ในการเขียนคำนักเรียนจึงต้องพิจารณาบริบทให้ดี เพื่อการเขียนที่ถูกต้อง ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปกันค่ะ คำพ้องรูป ตากลม ตากลม น้องยืนตากลมที่ริมตลิ่ง ฉันชอบผู้หญิงสวยตากลม สังเกตได้ว่าคำที่เขียนด้วยตอเต่า สระอา กอไก่ ลอลิง มอม้า สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งตากลม ตากลม นี่คือลักษณะของคำพ้องรูป คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่มีความหมายแตกต่างกัน เช่น ขัน หมายถึงภาชนะที่ใช้ตักน้ำ และขัน หมายถึงอาการร้องอย่างหนึ่งของไก่ วน อ่านว่าวน หมายถึงเวียนไปโดยรอบ เช่นน้ำวน อ่านว่าวนะ หมายถึงป่า ฉะนั้นในการออกเสียงคำ นักเรียนต้องพิจารณาบริบทด้วย เช่น พ่อไปซื้อเพลารถราคาแพงมาก ณ เพลานี้ข้าศึกได้ตั้งค่ายประชิดพระนคร คำที่เขียนด้วยสระเอ พอพาน ลอลิง สระอา สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้ง เพลา หมายถึงเวลา และเพลา หมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถ หลังจากได้เรียนรู้เรื่องคำพ้องเสียงและคำพ้องรูปไปแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำพ้องความกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตคำต่อไปนี้นะคะ บุปผา บุหงา บุษบา มาลี ผกา คำเหล่านี้ล้วนหมายถึงดอกไม้ แต่เขียนและออกเสียงแตกต่างกัน จัดเป็นคำพ้องความ คำพ้องความหมายถึงคำที่เขียนแตกต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกันมาก เรียกอีกชื่อว่าคำไวยพจน์ ตัวอย่าง ทะ ไท ราชา ภูวดล ล้วนหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน นภา เวหา อัมพร คัคนาง ล้วนหมายถึงท้องฟ้า คำพ้องความมีประโยชน์อย่างยิ่งในการแต่งคำประพันธ์ทำให้สามารถใช้คำได้อย่างไพเราะและหลากหลาย อาทิ คำประพันธ์จากกาพย์เหเรือ พระนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรซึ่งเป็นการพรรณนาเรือต่างๆในแม่น้ำในขบวนเรือพระราชพิธีที่ว่า นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง มีการใช้คำพ้องความที่หมายถึงแม่น้ำคือคำว่านาวาและสาคร สรุปข้อสังเกตง่ายๆเรื่องคำพ้องเสียงคือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน คำพ้องรูปคือคำที่มีรูปเหมือนกันนั่นคือเขียนเหมือนกันแต่คำเหล่านี้จะมีความหมายที่แตกต่างกันนักเรียนต้องพิจารณาบริบทให้ดี ในขณะที่คำพ้องความคือคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่อ่านและเขียนไม่เหมือนกัน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะคุณครูก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนจะต้องศึกษาคลิปวิดีโอที่คุณครูทำไว้ให้นะคะ แล้วก็นำคลิปวิดีโอนั้นนะคะ มาตอบคำถามในใบงานนะคะ สังเกตดูใบงานนะคะ คุณครูจะเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ คำพ้องใช่ไหมคะคำพ้องมีกี่ชนิดนะคะ ให้นักเรียนตอบนะคะคำพ้องมีทั้งหมด 3 ชนิดเก่งมากค่ะนะคะคำพ้องนะคะ อันดับแรกคือพ้องเสียงนะคะคุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ พ้องเสียงก็คือเสียงที่เราได้ยินแสดงว่าอ่านเหมือนกันนะคะ พ้องเสียงคืออ่านเหมือนกันความหมายนะคะ แล้วก็เขียนไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ ส่วนพ้องรูปรูปนี้ก็คือสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะคะพ้องรูปนี่คือ เขียนเหมือนกันนะคะ แต่นะคะอ่านไม่เหมือนกัน ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะคำพ้อง <coughs> พ้องความหมายหรือเขาเรียกว่าคำไวยพจน์นะคะคำไวยพจน์ก็คือคำที่ มีความหมายนะคะเหมือนกัน อ่านแล้วก็ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความหมายเหมือนกันคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าคำพ้องนะคะมีทั้งหมด 3 ชนิดนะคะคำพ้องมี 3 ชนิดนะคะ พ้องเสียงนะคะก็คือ คำพ้องเสียงก็คือคำที่ เปล่งออกมานะคะเหมือนกันนะคะเสียงเหมือนกัน แต่การเขียนความหมายต่างกันนะคะ ส่วนพ้องรูปคือเขียนเหมือนกัน ความหมายต่างกันนะคะ แล้วก็ คำเขาเรียกว่าพ้องความหรือคำไวยพจน์นะคะ ก็คือความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมนะคะ เขียนความหมายให้คุณครูด้วยนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มาตอนที่2นะคะ คุณครูก็ มีให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ ว่าพ้องรูปนะคะ แต่นักเรียนต้องดูจากคลิปวิดีโอนะคะนำจาก เอาความรู้ที่ดูจากคลิปวิดีโอนั้นมาตอบนะคะคำพ้องรูปพ้องเสียงแล้วก็ไวยพจน์อย่างละชนิดละ 3 คำคุณครูมีตัวอย่างนอกเหนือจากคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ให้นักเรียนศึกษาคลิปแล้วก็เอามาตอบคุณครูนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนะคะ เกมจาก V Game Kids นะคะ ที่ทำให้นักเรียนนะคะ ได้เขียนเกี่ยวกับเขียนตามคำ